เรามาดูวิธีการใช้รีโมทรวม สำหรับแอร์ Mitsubishi นะครับ รีโมทรุ่นนี้จะใช้แทน รุ่นเดิมนะครับ ตามรูปที่แสดงนี้นะครับ ลูกค้าต้องเช็คดูว่า รีโมทของเรามีอยู่ในรูปนี้หรือเปล่านะครับ ถ้า รีโมทเดิมของเราอยู่ในรูปนี้ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ ตอนนี้เรามา เริ่มใช้กันนะครับ เราก็แกะ กล่องนะครับ สไลด์ใส่ถ่านต้องใช้ทำแบบนี้นะครับ สไลด์ด้านหน้านี้ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ถ่าน ถ่านต้องควรจะเป็นพานาเป็นถ่านรุ่นใหม่แบบนี้นะครับ พอใส่เราจะ เห็นว่ามีตัวหนังสือขึ้นมานะครับ ตัวบอกอุณหภูมิบอกเลข แล้วเราก็ใส่นี้ใส่กลับไป นะครับ แล้วเรามาลองนะครับ หลังจากนั้นเรามาลอง ยิง ไปที่แอร์นะครับ กดปุ่ม เห็นไหมครับ แอร์ก็จะทำงานเลยนะครับ ไม่ต้องจูนไม่ต้องอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลูกค้าบางคน อาจจะกดแล้วมันไม่มาให้กดปุ่ม สีแดงนะครับ ปุ่มที่เขียนว่า SEL เนี่ย กดแช่ไว้ 5 วินะครับ รีโมทก็จะสแกนหา โค้ดที่ตรงรุ่นเดิมนะครับ แต่ปกติส่วนใหญ่ก็กดปุ่มเปิดได้ทันทีนะครับ เราก็สามารถปรับอุณหภูมิได้ ตามที่ต้องการนะครับ ปรับขึ้นปรับลง นะครับ ตัวนี้อาจจะตั้งเวลาไม่ได้นะครับ ใช้ได้เพียงเปิดปิด พัดลม แรงหรือค่อยนะครับ ก็ปรับได้ เช่นกันนะครับ ปรับระดับพัดลมได้ นะครับ ขึ้นลง ตามนี้นะครับ นี่ก็ปรับอุณหภูมิ ปรับได้ตามต้องการนะครับ พัดลมก็มี 2 3 4 ระดับนะครับ ก็ปรับได้เช่นกัน ครับ ก็ตามนี้ครับ ใช้ง่ายครับ แนะนำนะครับรุ่นนี้ขอบคุณครับ